ไปหาเก็บขี้งัวมาใส่ผักกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขี้งัวนี่จะเป็นของเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เขาจะมีงัวมาเลี้ยงเนาะค่ะ เป็นฟาร์มจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติก็สวยงามจ้ะ วันนี้แสงแดดดีดี ป้ากวางก็จะใช้รถเข็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปเข็นขี้งัวทุกปีจ้ะพี่น้องจ๋า ปุ๋ยธรรมชาติของฟรีจ้ะ ฝรั่งเขาไม่หวงนะคะ ฝรั่งเขาให้จ้ะ มีแรงขนไปขนไปเลย อันนี้เป็นโรเบิร์ตนะจ๊ะที่ตัดหญ้าจ้ะพี่น้อง เอายืนมองแผ่แว่อยู่เนาะ ฉันจะมาเก็บขี้แกเด้ แกไม่ต้องหวงดอก ของไม่มีประโยชน์แล้ว ให้มนุษย์ไปใช้เด้อ อืม ไปแล้วก็เข้าไปในรั้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย เขาจะมีรั้วกั้นเนาะค่ะ เป็นขอบเขตให้งัวกินหญ้าจ้ะพี่น้อง มุดเข้าไปเลย ตุ้งแหน่งตุ้งแหน่งฉัน เพ้อเว่อเพ้อเว่ออยู่ใส่ผ้าถุงเนาะพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเห็นเขาก็แปลกตาแปลกใจ สัญลักษณ์คนไทยจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็มีแต่เพื่อนบ้านกันจ้ะพี่น้อง ป้ากวางก็จะเลือกเอาแต่ขี้งัวแห้งจ้ะพี่น้อง ขี้งัวเละก็ไม่เอาดอกค่ะ มันก็เต็มที่โพดพี่น้องเอ้ย มันก็จะแฉะแยมแยะเหม็นก็เหม็นพร้อม เอาขี้งัวแห้งก็พอเอาไปจักสองถังจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หาเขี่ยหาเลาะแบบนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านจ้ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนต่างแดนก็เป็นอย่างนี้แหละ ป้ากวางเป็นคนชอบปลูกผักจ้ะ ชอบกินผักแล้วก็ปลูกผักกินเอง หน้าร้อนนี่มีโอกาสได้ปลูกก็ปลูกเลยค่ะ ห้าหกเดือนพี่น้องไม่ต้องซื้อผักกินเองเนาะจ้ะ ไป ต้องนอดต้องนอดต้องนอด ก่อนจะใส่ปุ๋ยขี้งัวป้ากวางก็พรวนดินก่อนจ้ะพี่น้อง พอให้อากาศมันถ่ายเทอยู่ในดินเนาะค่ะเนาะ ผักพืชมันจะได้งาม เสร็จแล้วก็มาบี้บี้บี้ขี้งัวใส่พี่น้อง พรวนไปแบบนี้ ป้ากวางจะใส่เฉพาะพืชที่ยืนต้นนะคะ พวกมะเขือ พวกเอ่อแตงกวาอะไรประมาณนั้นนะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่พวกสลัดก็ไม่ใส่หรอกค่ะ แล้วก็รดน้ำตามอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยคอกจะได้ละลายไหมหรอ เป็นอยู่แบบนี้เดี๋ยวไปน้องทำเป็นระยะระยะเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวจ้ะ
สวัสดีจ้า กินแซ่บแซ่บต่างแดนกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนเด้อพี่น้อง วันนี้ป้ากวางพามากินขนมจีนจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง น้ำยาป่าปลากระป๋องจ้าง่ายๆ ใส่กระชายหลายๆพี่น้องดู กระชายเต็มถ้วยเลยพี่น้อง หอมหอมปลาร้าแกเอ้ย วันนี้ผักโอโยเต็มถาดพี่น้อง อยากกินขนมจีนแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมากินแซ่บๆด้วยกัน ก่อนจีแซ่บป้ากวางก็ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ป้ากวางด้วยนะคะป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่างแดนเด้อพี่น้องจ๋ามาจ้ะแม่วันนี้แกเอ่ยทำเซตใหม่ๆเลยพี่น้องเอ่ยช่วงนี้ลงสวนจ้ะทำงานสวนจ้ะพี่น้องปลูกผักปลูกหมี่กินพี่น้องเอ่ยป๊าดดูกระชายจ้ะโอ้ยมันจะหล่นไหมหนอถ่านี่แกเอ้ยมาเด้อแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอือหืออ่าอืม <coughs> ขออภัยจ้ะ ขึ้นคอ อุ้ย มาเด้อพี่น้องจ๋า หอมดองจ้ะ อืม อืม หอมต้นจ้ะ ผักชีเลือด ผักกาดหอม แล้วก็มีสะระแหน่พี่น้อง แม่ผักเต็มถาด อืม สะระแหน่ก้านเบ้อเร่อเลย อืม ขนมจีนสะระแหน่มันจั่งเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผักชีกรอบๆ ผักชีเลือด อืม กระชาย มาเป็นตอนเป็นตอน อืม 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 หอมดองขนมจีนเข้ากันจ้ะพี่น้อง อืม โอ้โฮ <chuckles> สดดังๆจีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <chuckles> ใบใหญ่ใหญ่พี่น้องสะระแหน่ฝรั่ง อืม อืม ไปแล้วจ้าหมดเกลี้ยงแล้วพี่น้องจ๋าผักเหลือครึ่งถาดเด้อป้ากวางขอบคุณนะจ๊ะกำลังใจนะคะ ที่ส่งให้ป้ากวางสาวไทยไกลบ้านเด้อจ้าเด้อวันนี้ไปละค่ะหวัดดีจ้า